ครับ
ที่ของประเทศไทย ต่อไป
โจทย์ จะเป็น จากโจทย์นะครับ จะเท่ากับ สาม x กำลังสาม ส่วนด้วยสามครับ สาม x กำลังสามส่วนด้วยสาม มาจาก ตัว สาม x กำลังสองนะครับ ตัวนี้จะเป็น x กำลัง n บวกด้วยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะหามาได้ก็คือ สาม x กำลังสองบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเท่ากับ สาม x กำลังสามส่วนด้วยสามนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นค่าตัวนี้นะครับ
นี่เรา เราจะสอนแล้วนะ
จาก สาม x กำลังสาม ส่วนด้วยสามนะครับ ตัวนี้ สาม ตัดกับสามนะครับ จะเหลือตัว x กำลังสาม
จึงเอาลงมาได้
ตัวนี้จะเป็นสอง หนึ่งครับ เราจะแทนสองตัวนี้นะครับ เข้ามาใน x แล้วก็หนึ่งตัวนี้ เข้ามาใน x นะครับ จะเป็น สองกำลังสาม ลบด้วยหนึ่งกำลังสาม
ไว้หน้า
ตัวนี้นะครับ แล้วนำมาบวกลบกันก็คือ สองกำลังสาม คือ สองคูณด้วยสองคูณด้วยสองครับ จะเท่ากับแปด หนึ่งกำลังสามก็คือ หนึ่งคูณด้วยหนึ่งคูณด้วยหนึ่งจะเท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นแปด ลบหนึ่งนะครับ เท่ากับเจ็ด นี่คือคำตอบ ตัวอย่างที่สองนะครับ โจทย์ ลบด้วยสองบวกสอง dx นะครับ จากโจทย์นะครับ แทน ดึงสองนะครับสองเป็นตัวเลขนะครับสองตัวนี้เป็นตัวเลขครับ ดึงออกมาก่อน
จึงเอาไปลงบน
แล้วก็สาม สองตัวนี้เหลือ x นะครับ ตัวนี้ก็เป็น x นะครับ แล้วก็ dx เราทำเป็นสองส่วนนะครับตัวนี้ นี่คือส่วนที่หนึ่ง นี่คือส่วนที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นลบ อินทิเกรต x กำลังสอง dx ครับ เราแยกออกมาแล้ว
อืม
เป็นสองส่วนแล้วนะครับ นั้น นำค่านะครับออกมาคือตัวนี้
เนี่ย เนี่ย
นะครับจะได้เป็น
เนี่ย
x กำลังสอง
คือ คือตัวนี้กับตัวนี้เหรอ
สามสองนะครับ ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เอามา
จะได้ค่าคือ ลบ x สามส่วนสาม นี้จะเท่ากับนะครับ เหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน ทำสามตัวนี้ แทนเข้าไปใน x นะครับ สองตัวนี้แทนเข้ามาใน x นะครับ ตัวที่หนึ่งจะได้สามส่วนสองลบสองส่วนสอง เครื่องหมายลบครับใส่ลบนะครับ
เยอะเลยโจทย์เลย
เหมือนกันครับตัวนี้สามแทนเข้ามาใน x
สั่งไปมา
สองแทนเข้าไปใน x นะครับ จะได้สามส่วนสาม สามส่วนสาม ส่วนด้วยสามลบ สองส่วนสามส่วนด้วยสามนะครับ
ข้อสอบได้ไหม เดี๋ยวข้อสอบ
จากตัวนี้นะครับ เรานำมาลบมาคูณกันแล้วก็ จะได้นะครับ สาม สองเป็นเก้า ลบ สี่นะครับ เครื่องหมายลบ ในวงเล็บนะครับ ในวงเล็บตัวนี้จะเป็น
สามอย่าง ก็จากขีด
สามนะครับ
ลายชาร์ต
ตัดกันนะครับ
ตรีโก
สามตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นเก้า ลบด้วยแปด
พวกนี้มันเป็น
ส่วนด้วยสามนะครับ จากในวงเล็บนะครับ ทีนี้
ส่วนแต่โจทย์มันจะเป็น
เราทำในวงเล็บนะครับ ตัวนี้ลบกันนะครับเหลือห้า ลบ ตัวนี้จะเป็น กลับล่างด้านล่างนะครับขึ้นมาคูณข้างบนนะครับ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ลบด้วยแปด
สิบเก้า
เหลือสิบเก้านะครับ สิบเก้า ส่วนสามนะครับ
สองร้อยแก้ว
คูณเหมือนกันอีกครับ สามขึ้นไปคูณนะครับ
ไปสอง
สามห้าเท่ากับ
ห้า
สิบ ห้า ลบสิบเก้า
สี่
ตัวนี้จะเป็น เท่ากับลบสี่นะครับ ส่วนด้วยสาม นี่คือคำตอบนะครับ